สี่สามสอง
ไอ้นี่แต่งตัวเลียนแบบผมเนี่ย นะ
เกงสีเดียวด้วย
เออ
ไม่ได้เลียนแบบ เอาละคุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กับที่หลักสี่นะฮะเมื่อสักครู่นี้แอดมินมาช้าไปนิดนึงผู้ว่าได้ปลูกต้นไม้กับสวนสิบห้านาทีไปแล้วนะฮะณหมู่บ้านเจริญทรัพย์ นะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ก็เป็นสวนเป็นที่เล็กๆอยู่ น่าจะประมาณร้อยวามั้งอยู่ในหมู่บ้านก็ปลูกเป็นต้นไม้เพื่อให้คนในหมู่บ้านออกมาออกกำลังกายอะไรก็ได้ อย่างเงี้ยกระจายไปทั่ว
ครับ
นะครับ ของเรามีกี่ไม่รู้กี่สวนเลยแต่เล็กๆเนี่ยเอาเอาโอเคนะ
ตอนนี้สั่งจะใกล้สำเร็จสองส่วน
โอเค
ค่ะทั้งหมดจะทำสี่สวนค่ะเมื่อกี้เจริญทรัพย์นี่ร้อยแปดสิบแปดตารางวาค่ะ
อ๋อไปสิบแปดตารางวานะ
ค่ะ
แต่ต้องเยอะกว่านี้มั้งผมว่าอย่างน้อยต้องสิบสิบสวน เพราะเราจะต้องมีห้าร้อยสวน
ค่ะ
ห้าร้อยสวนห้าสิบเขตก็เขตละสิบสวน มันต้องวางแผนปีสองปีสามปีสี่ นะ ต้องหายได้ต้องพยายาม เดี๋ยวขอที่หลวงก็ได้ที่ราชการน่ะ ที่รถไฟ
ใต้ทางด่วนต่างๆนะฮะ
ริมคลอง
ค่ะ
ท่านสกไหน นี่ท่านสกก็เป็นสกของเขต เขตหลักสี่นะ
สี่ครับหลักสี่ครับหลักสี่
เป็นมากี่คนแล้วเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยแต่นี่ทำงานเข้มแข็งมากครับ
ครับ
นี่เราจะไปดูสวนงานใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็เรียกว่าหมู่บ้านใกล้เคียงกันก็เห็นสวนมาแล้วสองสวนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ตายละการประปา
เขาทำทางไป
ตายแล้วการประปาก็คือ
เออแล้วก็ถนนพังหมด แล้วเรามีโครงการทำถนนไม่ได้หรอ
มีครับมี
ใครเรียกผม
พี่กี้ครับ
อ่ะ
คุณแม่มาถ่ายรูปฮะคุณผู้ชมฮะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าฮะกับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณเขตหลักสี่นะฮะ ก็กับหมู่บ้าน
อ้าว บ้านอยู่ไหนเนี่ย
เจริญทรัพย์นะฮะ
อยู่มานานแล้วเนี่ยโอ้บ้านน่ารักดีนะ โอ้ย
จ้าพ่อน่ารัก
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
สบายดีนะ เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดี
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับป้าค่ะ
เราสองคน
ค่ะ
น้ำท่วมไหมตรงนี้
ก็แต่ก่อนเคยท่วมค่ะตอนนี้ไม่ท่วม
อ่า ดีขึ้นนะโอเคครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับเรียบร้อยดีนะท่านสกเคยเจอไหมเนี่ย
เคยเจอครับ
นี่ท่านสกเรา โอเคมีอะไรให้รับใช้สั่งสกมาเลยนะ
อยู่ในโทรทัศน์แล้วชอบกลัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ น่ารักจังไป เออนี่ก็โอเคดีนะ ใช่หมู่บ้านเก่าใช่ไหม
สามสิบกว่าปี
ใช่
นานแล้วฮะเจริญทรัพย์
กี่หลังคาเรือนไม่รู้หรอ
สามร้อยกว่าค่ะ
เจริญทรัพย์ร้อยกว่า
คนอยู่ก็
ถ้าจะถ้าจะสั่นเยอะ
เมื่อวานทะเบียนเช็ค
แต่ตอนเป็นของการรถไฟเก่า
ทะเบียนเช็ค
เมื่อวานหมูไปนั่นหรอวงเวียนหลักสี่ป่ะเป็นไงบ้าง
ไปครับอาจารย์ฮะ
สถานการณ์เป็นไง
รถติดมากๆครับแล้วก็
แล้วก็ดีแล้วก็กลางคืนก็เลยถนนพังโชว์รองผู้ว่าเลย
ครับ
รามอินทราใช่ไหมถนนยุบเออก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ครับที่กรมทางหลวงอธิบายดีนะ
ใช่ครับ ครับ
ว่าจริงแล้วมีถนนหลายเส้นไม่ของเราก็คือถนนเนี่ยแจ้งวัฒนะรามอินทราออกไปนู่นเลยสามสิบสี่ ถนนวิภาวดีรังสิตถนนพระรามสองอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันดูแลนะครับ
ครับ ก็มีหลายเจ้าภาพนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่อย่างเมื่อวานนี้เราก็ดีเดี๋ยวเราพยายามบูรณาการนะ อย่างทั้งรฟม ก็ทำรถไฟฟ้า หลายเส้นก็อยู่บนถนนทางหลวง แต่เราเรากทมเราปฏิเสธเราไม่ชอบไม่ได้เราต้องเป็นเจ้าภาพคอยดูแลแต่ก็ดีเมื่อวานก็รู้จักกันหมดแหละเพราะเคยร่วมงานกันมาสายคมนาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ดีก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาทั้งนั้นแหละ หลายคนก็มาจากหลายที่นะ ท่านรองอธิบดีคนหนึ่งก็มาจากนั่นเลย ภาคเหนือมั้งแผ่นดินไหวเชียงรายทำเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็ไปตรวจ
ค่ะ
ท่านก็เป็นผอ.อยู่นั่นพอดี หลายคนก็เป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ย ก็ดีคุยง่ายๆนะ เพราะการประสานงานระหว่างหน่วยงานสำคัญมากเลยเพราะกทมมันมีหลากหลายอ่ะ อันเดี๋ยวเราก็รอรัฐบาลใหม่มาก็ได้ประสานงานกันให้เข้มข้นต่อไป
ก็ยังรออยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
รอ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 
เมื่อวานก็หลักสี่วันนี้ก็หลักสี่นะคุณผู้ชมฮะ
ฮะอ๋อเมื่อวานหลักสีป่ะ
วงเวียนหลักสี่ใช่ฮะ
อ๋อเมื่อวานก็เจอท่านผอ.นี่นะ
แจ้งวัฒนะค่ะอาจารย์
ตรงหน้าบิ๊กซีก็หลักสี่ฮะ
อย่างที่บอกกันเวลาเราดูเนี่ยไอ้แบบ คนเขามาก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ย จุดประสงค์ก็คือให้รถไฟฟ้าวิ่งได้
ครับ
แต่เรื่องอื่นเนี่ยมันอาจเป็นเรื่องรองไง เรื่องการจราจรเรื่องทางเดินฟุตบาทอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาเรื่องทางเดินก็หนักนะ
ครับ
คนเดินยากมากเลย เรื่องน้ำท่วมระบายน้ำเนี่ย ถ้าพอต้องดูดีนะเรื่องน้ำท่วมระบายน้ำไอ้พวกรถก่อนรถไฟฟ้า
ได้
ต้องให้โยธาเขาลงละเอียดเลย
แจ้งวัฒนะค่ะ
อืม
การเมื่อวานเรื่องท่อระบายน้ำได้รับความร่วมมือดีไหมคะจากกรมทางหลวง
ก็ดีดีเขาก็ช่วยดูอยู่นะแต่ว่าอย่างที่บอกกรมทางหลวงก็ไม่ใช่เจ้าของโครงการ
ค่ะ
รถไฟฟ้าเป็นรฟมเป็นเจ้าของโครงการ
ค่ะ
แต่โครงการนี้ก็เป็นให้สัมปทานงั้น ผู้รับเหมาก็ไม่ได้รับเงินจากรฟมรับเงินจากเอกชนอีกทีนึง มันก็เลยมีหลายปาร์ตี้เลยที่เกี่ยวข้องกัน
คือ กลุ่มกรุงเทพเหนือในแนวเส้นท่อเนี่ยต้องขอความกรุณาในเรื่องนี้จริงๆเพราะว่า
ใครก็ต้องจี้เลยอ่ะท่านรองก็ต้องสั่งเลยอ่ะเออนะ คือเขตจะรู้ดีที่สุดไง
ในการประสานในการอะไรก็แจ้งย้ำเรื่องนี้เพื่อจะ reconstruct ระบบระบายน้ำที่มัน
ใช่
collapse มันพังไป
ครับ ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านเหรอเนี่ย
เป็นหมู่บ้านค่ะเรากำลังไปหมู่บ้านคุณไทย
เอ๊ะมันมีเขตไหนที่คนให้ที่เป็นตั้งหลายไร่
เราไม่มีแต่กำลังประสาน
แล้วไอ้ที่นั้นเรามาจะได้หมู ที่มีตอนนี้เรามาดูอ๋อด้านหน้าจะเป็นดอนเมืองนะ
จำได้ครับ
ว่าง จัดสรรรถไฟดอนเมือง
ที่ชาวบ้านให้ที่ตั้งเก้าไร่อย่างเงี้ย
อ๋อนั่นดอนเมือง
อันนั้นของอาจารย์
ดอนเมืองใช่ไหม
อันนั้นดอนเมืองครับนั่นดอนเมือง
ดอนเมืองค่ะ
เออ
ตอนนี้วีปาร์คกำลังออกแบบ
อ้าวเหรอ
แล้วก็เตรียมจะเป็นสวนแบบนี้ค่ะ สวน ใน ระหว่างหมู่บ้านทั้งหลายชุมชนทั้งหลายได้ใช้ประโยชน์
คือหมู่บ้านอย่างนี้ก็ดีก็วิ่งบนถนนก่อนแล้วก็ไปเดินสวนแล้วก็วิ่งกลับบ้าน แล้วสวนเนเธอร์อยู่ไหนเนี่ย
ขวามือข้างหน้าเนี่ย
อ๋อแล้วมีของเรามาลงไว้เนี่ยโอ้นี่ดอกนี่สวยจัง
นี่ครับมีฮะ
ดอกอะไรเนี่ย
พวงคามค่ะ
เขาพวกข้าวเหรอ
มีความ
ดอกโครมคราม
เป็นหวานเลย
ช่วงเช้านี้ฟ้าครึมๆนะคุณผู้ชมฮะ จุดไหนฝนตกก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้ครับ
มีเหรอวันนี้ตกเยอะมั้ย
นี่ผมขับมาก็ตกอยู่นะฮะอาจารย์ฮะ
ไม่น่าเยอะ เมื่อเช้าก็มีงานวิ่งที่ ที่สวน สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สวยมากเลยนะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไลฟ์สด เพราะ แพ็กเกจเน็ตหมด
<laughs>
ลืม ไอ้เราก็วิ่ง
จะไปจะไป
ไอ้หวังมันก็พยายามต่อให้ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้เน็ตมีปัญหาเน็ตมีปัญหา
พอตรงตรงสามแยกเรานะ แล้วทำไมเรามาเดินอ้อม
แล้วก็ไปโทษบริษัทเขาเฮ้ยทำไมมีปัญหาปรากฏว่าลืมจ่ายเงิน
ผมงงเลยจะไปไหนทำไมเราไม่เลี้ยวขวาตรงนี้
เอาละคุณผู้ชมฮะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้พากันเดินเล่นเหรอเนี่ยสวัสดีครับไปไหนกันเนี่ย
มาเยี่ยมเยียนถึงที่เลย
จริงๆเราเราเลี้ยวตรงนู้นออกก็
ไปไหนนะ
อ๋อจะเดินไปตรงนี้ค่ะ
ถึงแล้วอ่ะ
อ๋อครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมจ่ายเงินค่าเน็ตกันด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
อ้อมสองซอยสามซอย
คือเมื่อเช้าก็ได้วิ่งออกกำลังกายไปแล้วนะไม่ได้ออกกำลังกายเพิ่มอะไรนะ ใครพาเดินเนี่ย
เดินอ้อมนิดนึงฮะคุณผู้ชมฮะ
ยังงงเลยทำไมมา
แต่นี่เหมือนถนนใหม่นะตรงนี้
เมื่อกี้ถ้าผู้ว่าออกมาเลี้ยวขวาปุ๊บเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วอ้าว เอาให้มาเยี่ยมชาวบ้านก่อนมั้ง
ไปนะคะ
นะ
เอาละ
นี่เทแล้วก็หมาเดินเลย
เจิมฮะเจิม เรียกว่าการไปการประปามาทำท่อนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เทปูนเรียบร้อยพร้อมกับน้องสุนัข ฝากรอยเท้าและรอยยิ้มไว้บนปูนเรียบร้อย
รอยยิ้มเลยเหรอ
<laughs>
เมื่อวานเสร็จเย็นไหมหมู
เย็นไหมหมายถึง
ที่ไปกับท่านรองอ่ะ
ภารกิจใช่ไหมฮะ กว่าสามกิโลเป็นสาม
สภาพเป็นไงบ้างสภาพเลอะเทอะไหม
ก็เขาก็เทปูนให้ใหม่แล้วนะครับอาจารย์ฮะ
นี่ขนาดบอกล่วงหน้านะ
บอกล่วงหน้าแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็มีการกั้นรั้วเขียวเพื่อแบ่งแยกระหว่างจุดก่อสร้างแล้วก็ ฟุตบาทได้ดีมากครับแต่ก็ดูรู้ว่าใหม่มากครับ
นี่ป้าปา จอมขุดอ้าว เออ เอ๊ะขุดชั่วคราวอยู่
แต่เรื่องการจราจรนี่หนักมากเลยครับอาจารย์ฮะ
เมื่อวาน
สามจุดห้ากิโลใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมง
ก็มีสามจุดเลยเหรอที่เราออกมา
สามจุดห้า กิโลครับอาจารย์ฮะหมายถึงว่าระยะทาง
อ๋อสามจุดห้าสามกิโลครึ่ง
ใช่
เนี่ยครับ ที่สามแยกที่เลี้ยวซ้าย อ้อมริบโลก
อ๋อไม่น่าเด็กเข้ามารอแล้วมั้ง เขาถามไอ้เด็กไปไหน
เด็กขี่จักรยาน
อ่า ไอ้ปลามาขุดก็ต้องขออนุญาตก่อนไหมเนี่ย
ขอค่ะเข้าภาษา
นะต้องดูคุณภาพให้ดีนะ เวลาซ่อมกลับอ่ะ
คือ
นะ
ว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้ บางครั้งอะบ่อพักมันอยู่ติดกันไง นี่คือปัญหา
นะ อ๋อที่เหลือถือว่าธรรมชาติ
ว่าไอ้ตรงไอ้บ่อพักเราตรงไอ้ที่ในเขตนั้นเป็นยังไงอะคือสับสนกับเราเรามาก
นี่ลานสกูตเตอร์เลยเนี่ย
ที่เราไปดูกันอะ
วัดเทวะเป็นไงจ๊ะ
ที่มันเป็นสะพานตรงคอสะพาน
แล้วก็
มันชอบทรุดอะค่ะ
อ๋อ
ตรงคอสะพานหน้าวัดเทวะอะค่ะ
กอสะพานวัดเทวะ กอสะพานไอ้ตรงตรงวัดขุนดอยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะตรงถนนโลคัลโรดเราเลยอะค่ะ
อ๋อโลโคโรด
ที่วิ่งออกไปอะค่ะแล้วตรงคอสะพานอะมันชอบทรุด
โอเคมันกระโดดใช่ไหม
มันทรุดมันซ่อมหลายรอบแล้วอะค่ะก็เป็นหลุมตลอดเลยอะค่ะ
ของโลโคโรดอ่ะ การรถไฟอ่ะ ถนนโลโคโรดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะออกไปตรงเนี้ยค่ะเรารถวิ่งแบบตอนเช้าๆมันต้องชะลอ
เดี๋ยวต้องประสานการรถไฟอ่ะ ได้ครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
โลโคโรดก็ปัญหาเยอะทั้งในแง่ไฟดับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าครับผมผมอยากอยากจะได้กระจกตรงนี้สักสักอันนะ
ได้ได้ กระจกเหรอ
ครับครับเพราะว่าตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ
กระจกกลมนะ โอเคครับ
มันแยกใหญ่ด้วย
ใคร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 ตามสด
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะเอาจดไปหน่อยจดไปหน่อย
กระจกมุมฮะคุณผู้ชมฮะ กระจกมุม
แล้ว
กระจกโค้งกระจกเว้า นะเพื่อใช้ในการดู ตรงบริเวณทางแยกฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อในรายการนี้
รู้สึกว่าเดินอ้อมจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้นที่บอกให้จัดการ
อ้อมข้ามโลกนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีครับ เรียบร้อยดีไหมฮะ
ได้เจอตัวจริงๆด้วยวันนี้
ท่านผู้ว่ามาจริง
ตัวจริงๆก็ขอบพระคุณมากสำหรับสนามเด็กเล่นนะคะ
อ๋อดีไหม
ดีค่ะเดี๋ยวขอ
ยังเล่นอีกเหรอ
ดังเล่นอยู่ค่ะแล้วโอ้ยมีลูกมีหลานค่ะแล้วก็
อ๋อให้ลูกเล่นนึกว่าเล่นเอง
แล้วก็ขออีกอย่างนึงค่ะขยะไอ้ไว้ใต้ใต้โต๊ะพวกเขานั่งเวลาเด็กๆแบบว่าวัยรุ่นกลางคืนเราก็ไม่เห็นนะ
ถังขยะเหรอ
ค่ะ
โอเค
ขอขยะให้สำหรับเด็ก
ก็ช่วยกันดูแลนะต้องบอกเด็กให้หัด
ค่ะโอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แล้วไฟไฟสว่างไหมเนี่ย
ไปเฟยขอได้แล้วค่ะ ที่สนามค่ะไอ้นี่ก็โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเค ดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เพราะว่ามาทั้งหลายรุ่นแล้วมีผู้ว่านี่แหละขอบพระคุณมาก
อ้าวนี่ต้องบอกว่าโอเคสสก
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะอ่ะโอเคเอาสนามเด็กเล่น
เอาถึงแล้วคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีครับ
เดินอ้อม
โอ้นี่ขายอะไรเนี่ยอะไร โอ้โห ดูร้านแล้วดูของขายดิใครมาใครมาซื้อเนี่ย
นี่ค่ะเจ้านายคนที่
นี่เจ้าของบ้านเหรอนี่ขายใครคนเดินมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ มันมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
เหรอ เออไม่เคยเห็นของขายที่ในหมู่บ้านนะ
ขายเครื่องจักรนะ
อ๋อแท็กเตอร์
เฟืองนะ
อะไรอะไรยี่ห้อเหรอแก๊ปเหรอ
เดินมาจากไหนเนี่ยเดินมาจาก
เดินมาจากนู่น ดีนะครับแข็งแรงนะคือไม่ตั้งใจเดินหรอกก็พาอ้อม ขอบคุณนะครับ
ยิงพูดยิงถูกฮะคุณผู้ชมฮะ อ้อมข้ามโลกฮะ
ต้นไม้ก็สวยนะ
ค่ะอาจารย์
อ๋อนี่เหรอ
เอาละจากพื้นก็มีน้องช้างด้วย
ผมก็ว่าจะไป
นะกับน้องม้าลายนะ
อันนี้ของใหม่เลยของเก่าทาสีเนี่ย ของเก่าทาสีเนี่ย เออถ้าเกิดมีอุปกรณ์ใหม่ๆก็ดีนะเออ มีมีแนวมีแนวคิดอะไรไหม ที่อย่างนี้บางทีต้องปูเป็น ยาง
ดูยางกัน
ผมว่าอันนี้เดี๋ยวลองหาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไปชุมชนไหม
เอาละมาจังหวัดนี้ต้องเห็นผู้ว่าขึ้นไปโยกบนเครื่องเล่นซะหน่อยแล้ว
จากความเลอะเทอะที่หัวมุม
อ๋อเลอะเทอะมากใช่ไหม โอเคก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ดีขึ้นกว่านี้อีกได้
ทำได้อีก
นะผมว่าปูยางให้เด็กเวลาจะได้ไม่ไม่เจ็บ ก็อุปกรณ์ให้ทันสมัยหน่อย
ที่แรกมันเป็นยางครับ
อ้าวไม่ดีเหรอ
มันมันมันเป็นตะไคร่ไปหมดเลย
อ๋อแล้วก็เลือกที่ดีหน่อยอ่ะ คือกลัวพวกนี้เด็กแบบ ล้มอ่ะ
เนี่ยพี่
อ่ะลองดูแล้วกัน
ถ้าถ้าพี่ลงตรงนี้เมื่อกี้ท่านสกกรุณาค่ะ
ครับ
งบแปลที่สกจะพัฒนาพื้นที่ได้
เออ
มาประสานกันเอ่อ
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวดูจะทำอะไรก็บอกมาเหลือสองแสนบาท
ได้ไหม
แต่นี่อุปกรณ์ก็เก่านิดนึงนะ โอเคอย่างน้อยก็สภาพสะอาดขึ้น เพราะไม่มีถังขยะเลย โอเค
อ๋อเพราะว่ามีคนชอบทิ้ง
ทิ้งข้างใต้ เรียบร้อยโอเคดีครับหัวไฟสวยเลยเนี่ย
เข้าใจ
ไฟล้ำกว่าสนามเด็กเล่นเว้ย ติดใหม่ยังไฟนี่ โอ้ยแต่ละเสือมาก
มุมนี้ก็เดี๋ยวพัฒนาต่อให้เด็กใน
ด้วยเอกรทำไมไม่ตามเขามา
ในหมู่บ้านมาใช้มุมนู้นก็จะเป็นความร่มรื่นค่ะเก้าอี้การไม้หมอนที่ไม่ได้ใช้
อ๋อต้องไปขอรถไฟมา
เอามา ค่ะเอามาทำเป็นที่นั่งเล่นอันนี้เป็น
ครับ
ดี ไอ วาย ของเขต
เป็นไงบ้างพวกเรา มาแถวไหนกันนะ ไม่อยากใช่ไหมไม่มีเอาที่เจอนะ ได้ได้ได้ ลงเขารถเหรอ
ถ่ายให้ไหม
ตั้งแต่เนี่ย ศูนย์วิจัย
พร้อมนะครับ
อ๋อถึงพร
พร้อมนะครับสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ แล้วท่านสก จะไปดูเขื่อนที่ไหนเนี่ย
พร้อมจ้าสาม สามสองหนึ่ง
ดูไม่รู้แล้วแอดหมูเนี่ย
จำเสียงได้ขอบคุณนะ
จำเสียง
ครับ
ขอบคุณนะครับแซวแอดหมูหน่อย ขอบคุณนะจ๊ะมาขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะโอ้ ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปกินรถนะ เฮ้ยดูเขื่อนมากสกอยไหนอ่ะไกลไหม ไกลป่ะเดินไม่ได้ไหมเก่งอ่ะเดี๋ยวที่พูดที่ประชุมใช่ไหม
นี่ที่ทำก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปประชุมที่เขตก่อนเพราะเก้าโมงแล้วเดี๋ยวมีคนรออยู่ที่เขต
เอาแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นี้บ่ายนี้สนุกแน่นอนฮะลงหลากหลายจุดฮะ
โอเคเจอกัน จริงเหรอไปยังไงจุดเหรอ
หลายจุดเลยอาจารย์ฮะ
โอเค
<laughs> มีหลายปัญหาเลยนะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ